Hello everyone, welcome back to Minecraft. <laughs> โอเคเปิดคลิปธรรมดาดีกว่าเนาะ ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องวิทน้อยครับผม วันนี้เราอยู่เกม Minecraft Survival นะครับผม เนาะก็หายกันไปอีกแล้วเพราะว่า คืออาทิตย์นี้เนื่องจากว่า นะ ที่บ้านมีงานนะครับผมมีงานแบบ เนี่ยงานศพนี้เนาะก็จะไปต้องไปตอนวันศุกร์นี้เลยก็เลย ไม่ทันได้อัพคลิปตอนแรกก็กะว่าจะอัดคลิปเป็นแบบ ไม่มีเสียงคือคลิปแบบคล้ายๆ คล้ายๆแบบว่างหลอกถึง record เล่นแล้วพวกนี้พวกนั้นนะครับผมก็ ก็กะจะอัดคลิปไว้แต่ อัดไปอัดมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยพูดอะไรแล้วเหมือนมันแปลไม่ค่อยได้ สุดท้ายก็เลยมา ทำคลิป แบบนี้ ซึ่งก็ทำให้หายไปนานแล้วก็มีอัปเดตอะไรเข้ามานิดหน่อยนะครับผม ก็คือตอนนี้ผม ก็ตามที่เห็น เนาะ ผมไปใส่ shader อะไรพวกนี้ shader ตัวนี้ไม่ค่อยได้ให้อะไรนะ ให้แค่ทำให้น้ำมันใสๆสวยๆอย่างนี้เฉยๆก็ยังดีขึ้นเพราะคือจริงๆผมหา shader ตัวอื่นมาใส่แล้วแต่รู้สึกไม่ค่อยเหมาะ ส่วนพวก Nether ผมผมลองไปมาแล้ว โอเคแล้วก็เจอเพชรมาแล้วจริงๆผมอัดคลิปไว้แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะก็เลยไม่ได้เอามา อ่าฮะ แล้วก็ผมลอง craft ไฟสีฟ้าดูก็สวยดีนะ ใช้งานได้ด้วย ส่วนเกาะผมก็ถางให้ได้หกสิบสี่แล้วนะผมที่เหลือก็แค่ทำบางส่วนให้มันสูงขึ้นมา ตรงนี้เป็น หลุมสำหรับทำเหมืองเนาะคือตอนแรกมันมีเหมืองตรงนี้ไงในซีนนี้มันจะมีหลุมลึกๆแล้วมันจะตันตรงนี้เลย ผมก็เลยขุดยาวลงไป อย่างนี้ ขุด ขุดลงมา ระหว่างทางก็เจออะไรนิดหน่อยมั้ง อุ้ยเสียงหลอน แล้วก็ลงมาตอนแรกตรงนี้เป็นลาวาหมดเลยแล้วผมเพิ่ง มาขุด obsidian ไง แล้วก็ลงไปปุ๊บบุ๊บมาถึงตรงนี้ ก็ขุดต่อไปนะผมแล้วก็ปรากฏว่าตรงมุมนี้ น่าเห็นไหมมีลาวานิดหนึ่ง แล้วผมก็เลยไม่ได้ขุดไปต่อแล้ว ก็สุดท้ายก็เลยมาขุดทิศนี้แทน ยาวไปวืด ตรงนี้ก็เป็น อันนี้เป็น ตรงนี้เป็น redstone ตรงนี้เป็นถ่านนะผมโอเคมันเชื่อมกันส่วนตรงนี้เป็นเพชรนะผม ขุดมาตอนแรกเจอสองเม็ดตรงนี้แล้วขุดไปขุดมาเจอตรงนี้อีกสองเม็ดนะผม โอเค คืออันนี้เมื่อเมื่อกี้ผู้ปกครองไม่อยู่ผมก็เลยอัดเกมได้แต่ตอนนี้รู้สึกผู้ปกครองกลับมาแล้ว ก็มาแจ้งอัปเดตแล้วนิดหน่อย ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างมาอัดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ก็มาแจ้งอัปเดตอะไรนิดหน่อยเนาะ ประมาณนี้ ก็นะ คือน่าจะขอตัดช่วงเมื่อกี้ไปนั่นแหละ เพราะว่า เมื่อกี้ผู้ปกครองผมมากลับบ้านมาแล้ว เมื่อกี้เรียกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู Nether เนาะ คือผมเหมือนมีงบไงก็เลยขุดเพิ่ม สร้างเป็นสามคูณสามเลย คลิปเพิ่งยาวสามนาทีเอง อุ๊ย เสียง โอเคมากันแล้ว ผมมาสำรวจนี้นิดนึงแล้ว ตรงนี้เป็น เนะ เป็น โซซอยใช่ไหมไม่ใช่โซซอย นะครับผม แล้วก็คือจริงๆก่อนนี้มันมี Nether ไง แล้วผมเข้ามาแล้วโดนแก๊สระเบิดไปรอบหนึ่งก็ คือไม่รู้ว่าจู่ๆมันหายไปได้ไง แต่มาเกิดทีก็มีนี้แล้วอะ อือฮึ ส่วนบอสซอผมก็ขุดไปเสาหนึ่งเนาะ ก็ได้กลับบ้านไปแล้ว ลาวารู้สึกว่าจะเดินหาอะไรแถวนี้เยอะ ถ้าจะไม่ผิดผมเดินไปเดินมาแล้วผมเจอแล้วนะ คือผมยังไม่รู้ชื่อไง แต่ว่ามันอยู่ตรงนู้นน่ะ น่าจะใช่ หรือตรงนี้วะ คือมันจะมีอะไรนะ ที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่อ่ะ ที่มันเป็นเหมือนแบบรังของพวก Piglin เนี่ย เออ มันอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่รู้ผมมองไม่เห็น มีแล้วดิฉันช่วยไหม เช็คแป๊บ เดี๋ยวคลิปนี้คงจะทำได้แค่สั้นๆนะผม แล้วก็ไม่น่าจะได้ลงวันที่ผมอัด คือวันนี้วันที่ผมอัดเป็นวันที่สิบนะ น่าจะได้ลงวันพรุ่งนี้เพราะว่า ผมน่าจะไปตัดแล้วก็ลงพรุ่งนี้สองคลิปพร้อมกันเลย เนาะ เดี๋ยว render distance สูงสุด ยี่สิบสอง ชั้ง พวก render distance นี่จะมีผลตามตัวของ texture pack ด้วยนะครับผม คือ คือเครื่องผมมันงั้นไง ก่อนหน้านี้ ตอนไม่ได้ใส่ texture pack ตรงนี้มันโหลดได้แค่ สิบเอ็ด ชั้ง ตอนนี้ขึ้นมา ยี่สิบสอง ชั้งก็งง อยู่แถวๆเนี้ย ฝั่งเนี้ยมันจะมีฐาน Piglin อยู่ครับผม ก็คือ อยู่แถวๆนี้แหละ แต่ผมจำไม่ได้ตรงไหน แล้วถ้าเป็นไปได้วิดีโอหน้าผมจะมาทำ จะมาทำอะไรนะ ของ Piglin เลย ไปบุกตะลุย Piglin กัน ของ Piglin หรือว่าไม่ไปดิ รู้สึกว่าของไม่พร้อม เฮ้ย ไม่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  ไม่ใช่ทางนู้น ตรงนี้ เนี่ยฐาน Piglin เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูก่อน เอ๊ะ ทำไมมันเงียบๆเนาะ หรือว่า แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเช็คเลยหน่อยสิ ชัดเจน peaceful น่าจะเป็นตอนผมเข้ามาเช็ค world ตอนนี้ก่อนก๊อปปี้ไปเล่นนะผม โอเค ก็เลยเป็น ก็ดีปลอดภัยไปช่วงระยะเวลาสั้นๆนะ เดี๋ยวแก๊สจะอีก คือถ้าเกิดใน biome ธรรมดาไม่เป็นไรนะ แต่ว่ามันมาเกิดใน biome soul เนี่ย soul sand biome อะ นี่ไง Piglin แล้วนี่ก็คือฐานนะผมก็ มาเจอกันประมาณนี้ ใหญ่เนี่ย จึ๊บจึ๊บอยากได้ soul speed มาก หวังว่าจะมีนะ ดูหน่อยสิ ข้างล่างอะไรวะ อุ๊ยซื้อลง piglin อ่าอ่าอ่า มันคงไม่ทำร้ายคนหรอกมั้ง จะว่าไปผมเจอแร่ทองเยอะแยะเลย เฮ้ยเราเอามาแลกกับ piglin ดีไหมเห็นเขาบอกว่าเอามาแลกได้ เดี๋ยวคลิปนี้ลองแลกของกับ piglin ดู รู้สึกเหมือนมันจะตามมาเลยอะ ไม่รู้สึกเหมือนบนเดินบน soul soil แล้วมัน มันเร็วกว่าบน soul sand นะฮะ ไม่รู้สิ ผมไม่ค่อยมีข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวต้องไปดูเขาอัปเดตมา เออ แล้วก็เห็นทางช่อง Time ที วี นะผม อันนี้ต้องต้องขอนี่ขนาดคือ เขาเป็นช่องที่คอยบอกคลิปอะไรของผมเยอะก็ นั่นแหละ เห็น Time ทีเห็นพี่ Time เขาบอกมาว่านะ พี่ Time เขาบอกมาว่าเวอร์ชันใหม่อัปเดตมามันมี เดี๋ยวนึง มันมีเวอร์ชันใหม่อัปเดตมาแล้วคือ หนึ่งจุดสิบห้า เอ้ย หนึ่งจุดสิบหก สิ หนึ่งจุดสิบหกจุดศูนย์จุดหกศูนย์ นะผม เห็นว่าอัปเดตมาแล้ว แต่ว่า คือทางนั้นอัปเดตมาแล้ว แต่ว่าทางผมอะที่ว่าเคยเห็นใช่ไหมเป็น มันเป็นตัวเกม ไม่ใช่ตัวเกมจริง มันก็เลยจะต้องรอเวลานิดนึง โอเคเดี๋ยวเอาทองมาแลก piglin หน่อย ตรงนี้ อ๋อแล้วก็สำหรับใครสงสัยครับผม อันนี้คืออะไร อันนี้คือเตาเผา สำหรับหาถ่านนะผม ก็คือ ตัวนี้คือข้างบนเนี้ยใส่พวกไม้เข้าไป ซึ่งตอนนี้น่าจะอยู่ในนี้ เออ ใส่ไม้เข้าไปนะจะเข้ามาในนี้ใช่ไหมพอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะ hopper ก็จะดูดของจากตรงนี้ลงมา แล้ว hopper มันจะส่งของลงด้านล่างก่อน ถ้าเกิดว่ามี hopper ด้านล่างดูดอยู่ มันจะส่งของลงก่อนที่ส่งของเข้าตรงนี้ เพราะนั้นก็ พอของลงมานี่ปุ๊บ มันก็จะลงมานี่ แล้วพอนี้ทำงานก็จะส่งเข้ามานี้นะครับผม ส่งเข้ามาในนี้ปุ๊บ ที่เหลือก็แค่รอจ่ายกระแสไฟ ตัวนี้จะค่อยๆส่งไฟขึ้นมา ตรงนี้ ส่งของเป็นส่งไฟ ส่งของขึ้นมาตรงนี้ครับผม แล้วมันก็จะเข้าไปในเตานี้อีกรอบ ทำให้ถ่านมันหมดไม่เป็นนะครับผม ก็คือเพิ่มยิ่งเผายิ่งได้ถ่านนะครับผม อือฮึ ส่วนก็ส่วนถ้าเกิดว่า ของมันเยอะจนมัน มันไม่เข้าไปแล้ว คือของสองอันเนี้ยเต็มแล้ว เต็มทั้งสองช่องนี้ก็คือ ก็จะเข้าอยู่ตรงนี้แทนนะครับผม ก็จะได้เป็นของแบบ เกินมา ซึ่งมันก็ได้กำไรนะ เพราะว่า ถ่านหนึ่งก้อนเผาได้แปดชิ้น ทุกๆแปดชิ้นมันจะ มันจะแทนถ่านแค่หนึ่งก้อนเท่านั้น ก็ประมาณแบบได้ถ่านเจ็ดก้อนต่อการเผา หนึ่งรอบอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ตรงนี้เป็นวงจรนะผม ก็คือพอของในนี้หมดปุ๊บ เมื่อกี้เหลือหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้ขึ้นไปสองแล้ว พอของนี้หมดปุ๊บ ตัวนี้จะ หยุดทำงาน แล้ว รู้สึกว่าจะเผลอทำอะไรอ่าขึ้นมาเป็นสีเลยช่างมัน พอตัวนี้มันตรวจจับบล็อกนี้ไงคืออ่า redstone comparator มันจะตรวจจับปริมาณของที่อยู่ภายในบล็อกนะผมก็คือในนี้มันมีของอยู่มันก็จะติดสัญญาณไฟแต่ตัวนี้คือ observer ที่จะคอย detect การอัปเดตของบล็อกที่อยู่ด้านหน้ามันที่อยู่บนหน้าของมันนะผม พอ detect เสร็จปุ๊บว่าเอ้ยไอเนี้ยมันมีการอัปเดตเช่นไฟมันดับไฟมันติดแล้วตรงนี้ ด้านล่างก็จะทำงานนะผมเพราะมันจะส่งไฟไปด้านหลังมัน ตรงนี้ คือโดยพื้นฐานตรงนี้มันเป็นด้านหน้าไงว่าจะส่งไฟตามลูกศรที่ลงมา โอเคนะ แล้วพอไฟลงมาปุ๊บก็จะเข้าตัวนี้นะผมก็ ก็จะส่งของขึ้นไปปุ๊บ แล้วบล็อกนี้ก็ผมก็จะ delay นิดนึงก็คือส่งไฟมานี่แล้วก็อ้อมโลกมานิดนึง ก็ส่งไฟเข้าตรงนี้ผมทำไมผมถึงไม่ย้ายตัวนี้มาวางตรงนี้เลย เพราะว่า เดี๋ยวไฟมันจะไม่เข้าตรงนี้ไงเออ นี่จะว่าไปจริงๆแล้วเราทำอย่างนี้ได้นี่หว่า เออแบบนี้ เออ แบบนี้ก็ประหยัดขึ้นอีกนิดนึงนะ พอมัน delay เสร็จปุ๊บมันจะส่งไฟมาที่บล็อกนี้เสร็จเราจะส่งของขึ้นมานะผมก็เป็นวงจรอะไรประมาณนี้ โอเค ก็ไปศึกษาดูกันได้นะ ผมได้มาจากนะผมได้ไอเดียมาจากแอป Pinterest นะผม <laughs> สุดท้ายก็ได้อัดคลิปยาวนิดนึง โอเค ได้ทองแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดู วางเล่นสักหน่อยของมันเหลือ เสียงเขา Nether Effect ดังมาก ไปลองดูกัน Piglin อ้าว อาหารหมด ดีงานละจ้ะ ลืมเอาอาหารมาด้วย แทนที่จะเก็บของสำคัญไว้ก่อนด้วยนะ แล้วก็รอบนี้ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าผมไม่ได้เปิดคลิป Inventory ไว้เพราะฉะนั้นก็ตายของตกนะจ๊ะ ดีมาก คือว่านะ Piglin คือว่าเราไม่ต้องการจะมาสู้กับนาย เราเราต้องการแค่มา trade ของกับนายเฉยๆอะได้ไหมขอ trade ของหน่อยเฮ้ยเอ้าอ๋อนี่ไง leather ถือของแล้วเล็งเหรออืมก็ยืนมองไป ได้อะไร หนังวัวเจ็ดอัน พอเสร็จปุ๊บมันจะกลับมาตีเราต่อ เออ ดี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 อ่า ตกโลกแล้วหนึ่งราย เพื่อนเรามาอย่างเป็นพันธมิตรเพื่อนเรามาอย่างเป็นพันธมิตรใจเย็นนะจ๊ะ อืมพอถึงตรงนี้ปุ๊บก็ อ่ายืนดูไป กันไว้ก่อนอันตราย โอเค ได้อะไร ได้บอลไฟมา ก็ดี นี่เสียงฟ้าร้องจากไหน โอเคผมว่าแค่นี้แหละกลับบ้านก่อน เกาะผมจะพังแล้วคือผมไม่ได้มีเกาะติดตัวแต่เป็นเออโล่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 จะพังแล้ว โซซอยทำอะไรได้จากที่ผมไปดูมานะ มันเอาไว้ทำพวกไฟสีฟ้าแหละเออ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้อะไรแค่นั้นแหละ ก็นะเดี๋ยวกลับไปปิดคลิปที่โลกแล้วกันเนาะ โอเค โอเคเนาะก็น่าจะได้แค่นี้แหละเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้มาทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเพราะว่ามาแค่อัปเดตเฉยๆบอกอัปเดตเฉยๆนี่คือผมหาเวลาว่างแค่ช่วงสั้นๆมาทำคลิป นะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ Thanks for watching and see you again later กินข้าวก่อน Goodbye อืม